โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Survival โอ้ เยอะนะเนี่ย เล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Arda เฮ้ยรู้ถูกปะวะ เอารู้ถูกมา น่าจะเอาถูกน่าถูกอะ เออ ว้าว หนีแล้วจ้า ได้กำไร มั้ง ให้เขาเสีย stamina เล่นแล้วกัน โอ้โห สองคนลุมตีอ่ะ ลูก เอ้ย คุณมี่ โอ้โห คุณมี่มาแจม Are you serious? เฮ้ย มีคนมาแจมอีกแล้ว โอ้โห ว้าว โอ้โห อะโอ้โห โดนแย่งที่หมดเลยอ่ะ คิดหนักเลยกู ไม่เอาอันนี้ เฮ้ย ยอมครับ ยอม โดนอย่างนี้เข้าไป ขารองเท้า ได้เครื่องประดับฟรี เลือดไหลตัวแตก อ่าฮะ คุณมี่ทำอะไรอ่ะ ผมขอได้ไหมอ่ะ เออ คุณมี่เดินจากไปตรงนี้เหอะนะ นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรคุณมี่ เชื่อผมสิ อืม เดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวผมบอกคุณมี่แล้วกัน นั่นแหละครับ ผมเข้าใจคุณมี่นะครับ แต่ว่าผมต้องการอะไรที่ที่ตรงเนี้ย โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะทำแขนดีป่าวะ รองเท้าก็ได้นะฮะ ขนนกก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวรอหาฮีเตอร์ดูถ้าเจอ โอเคครับ ถ้าเรายิ่งทำเกาะไวก็ยิ่งโคตรจะแรงมาก เมื่อกี้เห็น damage ปะ อืม เดี๋ยวเราหาผ้า โอ้โห คิดจริงแขนนี่มันได้จบ เดี๋ยวรอถ้าเจอคน รอคนมาเลยอะ วัดดวงครับ ถ้าเจอกระดองเต่าก็เยี่ยม เราก็จะได้เกาะเลย นั่นแหละครับ ได้แขนละ สวยครับทุกคน หาแค่แว่นตาจะเจอปะนะ โอ้วัด อือหือ นี่ฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่า โอ้โห หาผ้าสองอันอะ โอ้โห เขาบีบวกเราทุกคนดูสิครับ เนี่ยเล่นรูท <laughs> ผมเล่นรูทนี้ไม่ได้ อย่างน้อยๆก็เดี๋ยวไปเจอหมีก็ได้ เออ มีคนมาว่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย สองคนลุมตีสามคนลุมตีซ้อน โอ้โหย ตั้งหลักแล้วลูก เจออย่างนี้ไม่ไหวนะจ๊ะ เอาโดนโลหิตตัวแตก คนนี้เขาเป็นเมน อ่า เจนนี่นะ เห็นเล่นแต่เจนนี่ โอ้โอ้โห แล้วโดนสองคนลุมตี ไปเด้อ ไม่เอาอ่ะ จะเอาจริงป่าวะ ตอนนี้เสื้อเราก็มีอ่ะ เออ คือต้องการอะไรอ่ะ อ่า ผมต้องการแค่ หา หาโซ่อ่ะ เออ ผมหา หาแค่โซ่ นี่ฮะ โห สามอันละ เอากันแตกดีกว่า ไม่ใช่อะไร เสียเวลา What? เอ้า ฮะ คุณรอเล่นกับผมใช่ไหมเนี่ย ใครอยากได้เจ๊เขียวเอาไปเลย ผมได้นี่ละ
傷跡残してあげる。痕跡も残さず消えてもらおうぞ。そなたの痕跡を追ってきたのだ。そなたの痕跡を
อาวุธแตก
追ってきたのだ。
โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกาชาคุณออกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。
อืม
そなたの痕跡を追ってきたのだ。
เดโดคนที่เล่นเคที่หมัดพิษ เฮ้ยคุณอ๋อคุณมีให้ต่อยทีนี่ผมเนี่ยนะ
こ
โอ้ เพื่อคนเดียว
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。
โอ้โหโดนแบบ คนคนเดียวอ่ะเออจะแตกแล้วอ่าตายแน่ๆลาก่อน อือหือ แตกไปหนึ่ง โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่าโดนตีซ้อน สุดยอดอะตุ่มตุ่ม โอ้โห สุดยอดจริง เอาเอาเอา โอ้โหเกือบแล้ว โอ้โหแม่งมาตามมาหาอีกแล้ว ไม่นะชีวิต ตายแล้วมั้งจบแล้วอนาคินผมเนี่ยตายแล้ว โอ้แล้วโดนคนตีซ้อนแบบบ้าบอมากโป๊ะโป๊ะโอ้ยน่าจะแตกกันละตอนเนี้ย มันยากมากนะคือแบบเล่นยากมาก แล้วก็วัดดวง ว้า อ่านั่นแหละที่ผมบอกวัดดวงจริงอ่ะโอ้โห อ๋ออย่า ได้เวลาที่ผมจะต้องแตกแล้วสินะ โอ้โหเห็นชะตากรรม ทุลักทุเลมากอะตอนนี้คือแบบทุลักทุเลอะ หวังพึ่งกับไฟแช็ก เฮ้อ ไม่นะ โอ้โห ขี้อัดหน้า What the fuck Yes เย้ ผมชนะละไอตาคิว พลังแห่ง โอ้โห และดีที่กินยาท้องทัน โอ้โห พระเจ้า โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงทุกคน เย่ Arda ถือว่า <laughs> เกาะช่วยชีวิตไว้อะ เอาง่ายๆนะ เกาะเรามากกว่าใช่ปะ คือแบบ อืม
僕にこんな日が来るなんて。
เท่าไหร่วะ สองสี่สี่ สองสี่หก โอ้โห ความต่างเกาะนี่มันอะไรกัน ห่างกันแค่สองเกาะเว้ย อืม เขามีเกาะเนี่ย เออ ไม่งั้นอะคือแบบ damage น่าจะห่างกว่านี้กับเนี่ย รองเท้า ห่างกันแค่นี้แหละ ดีที่ผมตีฟรีหนึ่งครั้งอ่ะ เออ มันเลยได้ โห แล้วก็ผมไปฆ่าได้ดอกไม้จบแล้ว อืม ถ้าไม่ได้นี่เจ๊งกระบงแน่ๆ ดีนะลูกพ่อ แบบกู get แล้ว โอ้โห กู get ตรัสรู้ ตรัสรู้ ตรัสรู้ปรินิพพาน คุณมี่แบบ อือหือ อยู่วัด โอ้โห โอเค ได้ ผมโดนแย่งที่อ่ะ โดนแย่งแย่งที่อ่ะ เล่นรู้โรงพยาบาล แต่มันไม่ใช่รู้โรงพยาบาลอ่ะ มันมันคือ <laughs> มันคือรู้จะทำอันเนี้ย คือธนูอ่ะ เออ กับน้ำแข็งอ่ะ คือต้องการ stamina เพราะว่าเลนจะเกาะ อ่า เล่นได้ครับ เล่นได้ โอเค ได้ที่ต้นเกมไม่ดี อ่า ลด stamina ตั้งเท่าไหร่หกเลย ต่อการเดินหนึ่งครั้ง อ่าฮะ ก็ดี ก็ดีอยู่ ก็ดี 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 ถือว่า Arda ก็ดี เออ ถ้าเกาะเราหนานะ เออ ถ้าเรามีหมวกฮีโร่อะมันจะห่างเว้ย skill ติดตัวมันจะได้อะ ถือว่าตอบโจทย์ อื้อหือ ไอคนนี้แม่งโดนเบงก้าเว้ย เบงก้าสอย ดีที่เบงก้ามันไม่วัดกับผมต่อ เพราะมันรู้ว่าเกาะมันไม่พร้อม ดูเกาะมันเท่าไหร่วะ ไม่เกิน เอาแขนนี้ไปเท่าไหร่วะ ไม่เกินสองร้อยยี่สิบอะ เออ ผมเอาสองร้อยสี่สิบ ก็คือสองร้อยสามสิบกว่า damage ห่างชั้นกันอยู่ อืม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคนเล่นได้นะ โอเค